เปิดการมองเห็นกดหัวจงหัวใจให้พี่เดด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทุกอย่างมีอะไรก็กดกดหน่อยทักษิณก็โดนร้องเพื่อไทยก็โดนร้องพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลก็โดนร้องว่าเป็นการครอบงำหรือไม่ นะครับอืมนะครับเพื่อจะยุบพรรคเพื่อไทยนะครับก็ว่ากันไปนะครับ ทำผิดก็ต้องรับกรรมกันไปก็หวังว่าอย่ามีการวิ่งอนุทินปัดอ่านะครับ ยอมรับอนุทินยอมรับว่าเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าจริงทักษิณเป็นคนชวน อ่าอนุทินปัดกินมาม่าแต่ชอบซดไวๆนะครับ ก็พูดติดตลกกันไปแล้วครับเรื่องนี้นะครับทักษิณก็โดนร้องเพื่อไทยก็โดนร้องพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลก็โดนร้องว่าเป็นการครอบงำหรือไม่ นะครับอืมนะครับเพื่อจะยุบพรรคเพื่อไทยนะครับก็ว่ากันไปนะครับ ทำผิดก็ต้องรับกรรมกันไปก็หวังว่าอย่าไปมีการวิ่งเต้นองค์กรอิสระนะครับจะได้รู้นะครับว่าการครอบงำพรรคเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเพราะคุณทักษิณถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง อืมนะครับอืมนะฮะนี่ก็ว่ากันไปนะเรื่องสำคัญสำคัญนะพี่เดก็จะ สั้นๆนะครับสั้นๆนะครับก็ ใครที่มีปัญหาข้อกฎหมาย นะครับก็สอบถามได้นะครับเบอร์โทรที่เพจมีอะไรนะครับนะครับสอบถามได้นะครับข้อกฎหมายอะไรต่างๆนะมีความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายตัวบทกฎหมายอะไรต่างอะไรต่างๆเขาสอบถามได้ยินดีนะครับให้คำแนะนำ นะครับ inbox เข้ามาอะไรก็ได้นะครับวันนี้ก็พี่เดขออนุญาตพูดสั้นๆเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปว่าความที่ศาลแขวงพระนครใต้เก้าโมงเช้า ก็ขอทุกคนให้มีความสุขความเจริญอย่าทำผิดกฎหมาย นะครับอย่าไปด่าชาวบ้านเขาอย่าไปแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์การคอมเมนต์ต่างๆนะครับการด่าทอพี่เดชาเนี่ยพี่เดชาไม่เอาเรื่องหรอกก็แค่บล็อก นะครับเมื่อวานนี้ก็แอดมินบล็อกไปหลายคนครับก็หลายคนก็เราก็จะไม่ได้เห็นหน้ากันอีกต่อไปแล้วเพราะเข้ามาด่าพี่เดชา นะแอดมินก็ได้บล็อกไปหลายคนเราก็ไม่ได้เจอหน้ากันเพราะอะไรเพราะเราไม่เราไม่ชอบหน้ากันก็แอดมินก็เลยบล็อกไปหมดแล้วก็หลายคนหายหน้าไปเยอะ นะครับเราก็ไม่เจอไม่ได้เจอหน้ากันแต่อยากจะกลับมาใหม่ก็ต้อง inbox มาแล้วต้องการให้ปลดบล็อกก็บอกนะครับอ่าใครไม่ชอบ ก็ไม่ต้องเข้ามาก็แค่นั้นก็เลื่อนผ่านไปการไปด่าคนอื่นเขาก็อาจจะถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาทอะไรต่างๆนะครับก็ฝากไว้นะ ใครไม่ชอบพี่เดก็เลื่อนผ่านหรือไม่ต้องเข้ามาดูนะครับนะครับชัดเจนนะผมก็ให้ความรู้ทุกวันเนี่ยแต่ความเห็นมันอาจจะแตกต่างจากคนนั้นคนนี้แต่ถ้าเข้ามาด่าผมผมไม่ฟ้องแต่ก็บล็อก เมื่อวานนี้ก็บล็อกไปหลายคนเลย ก็ไม่ได้เจอหน้ากันแล้วดีนะเราไม่ชอบกันก็ไม่ควรเข้ามาดูอะ ไม่ต้องเข้ามากันแน่กันแหนไม่ต้องอะไรต่างๆนะฮะชัดเจนนะครับความรู้เราก็ให้กันทุกวัน ใครชอบพี่เดก็เข้ามาไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแต่ธรรมดาก็บล็อกกันแค่นั้นแหละผมเป็นคนตรงไปตรงมาไม่ต้องไปแอบไปซ่อนอะไรหรอก นะนะครับเข้าใจนะครับนะครับเพราะฉะนั้นก็ข่าวสารอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนมีเยอะแยะ เรื่องทนายตั้มไม่มีอะไรมันจบแล้วครับเขาติดคุกติดตารางไปแล้วก็ไปสู้คดีในศาลนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องอื่นๆชั้นสิบสี่เนี่ยสำคัญเลย ชั้นสิบสี่เนี่ยทักษิณเนี่ยป่วยจริงหรือเปล่าเนี่ยสำคัญ ตอนนี้ปปชกำลังพิสูจน์พี่น้องประชาชนกำลังพิสูจน์ว่าทักษิณป่วยจริงไหม นะถ้าป่วยทิพย์ไปนอนโรงพยาบาลใครช่วยเหลือ โรงพยาบาลตำรวจหรือเปล่ากระทรวงยุติธรรมหรือเปล่าราชทัณฑ์หรือเปล่าอันนี้เรื่องใหญ่ นะเป็นเป็นการกระทบต่อกว่าต่อกระบวนการยุติธรรมมันจะกลายเป็นว่าทำผิดแล้วไม่ต้องติดคุกหรือไม่เรื่องนี้เรื่องใหญ่ใหญ่กว่าเรื่อง ทนายตั้มอะไรเยอะแยะเป็นเรื่องใหญ่เป็นกระทบต่อกระบวนการยุติธรรมกลายว่า เป็นนักโทษมีความผิดศาลจำคุกนะไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวอะไรต่างๆอันนี้อันนี้คือเรื่องใหญ่มากที่เราจะต้องพูดกันต่อไปและพี่เดก็ต้องติดตามแล้วก็พูดทุกวัน นะครับเรื่องนี้นะครับว่าทำไมทำผิดแล้วไม่ต้องติดคุกนอนโรงพยาบาลได้ถึงหกเดือนนะ อ่าคุณทักษิณเป็นใคร นะครับเป็นนักโทษเทวดาหรือไม่อะไรต่างๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชนและกระทบกระเทือนต่อมาตรฐานกระบวนการยุติธรรม จะทำให้คนไม่เคารพกฎหมายไม่เคารพศาลเพราะอะไรเหมือนศาลตัดสินจำคุกแล้วไม่ต้องติดคุกอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะผมบอกเลยนะ เรื่องเอ่อเรื่องการรถไฟที่เขากระโดงก็เป็นเรื่องใหญ่ ว่าเราจะสามารถเอาที่ดินกลับคืนมาเป็นของแผ่นดินได้หรือไม่ นะครับนี่คือเรื่องใหญ่นะครับนะและเรื่องการฉ้อโกงประชาชนนับวันก็มากขึ้นมากขึ้น นะอันนี้ก็เรื่องใหญ่เราต้องช่วยกันเปิดโปงใครพบเห็นการทุจริตการฉ้อโกงอะไรครับเปิดโปงครับถ้าไม่มีใครเปิดโปงก็บอกพี่เดพี่เดก็จะได้รวบรวมหลักฐานแล้วก็ส่งให้นักข่าวเขาเปิดโปง ผมไม่ใช่คนเก่งคนหล่ออะไรหรอกครับ นะครับไม่ใช่คนเก่งคนหล่อนะฮะเป็นคนที่มีแสงในตัวเองหรือจะเรียกว่าพี่เดหิวแสงก็ได้เรียกอะไรก็ได้แต่ว่าสมมุติว่าคดีของท่านไม่คืบหน้า ท่านอยากจะให้นักข่าวได้รับรู้เรื่องราวของท่าน ท่านไปติดต่อแล้วไม่มีใครนำเสนอให้เนี่ยก็ติดต่อพี่เดพี่เดก็จะส่งให้นักข่าวเขาเขาไปทำข่าวนำเสนอ นะครับก็ยินดีนะครับที่จะประสานงานให้ นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเนี่ยถ้าเรื่องของท่านเป็นข่าวเนี่ยพอเรื่องมันดังเนี่ยตำรวจก็ทำงานไว นะครับแต่ถ้าเรื่องไม่ดังเนี่ยตำรวจก็อาจจะทำงาน อ่าช้าหน่อยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรื่องท่านยังไม่ดังและเรื่องน่าสนใจเนี่ยส่งมาให้พี่เดพี่เดส่งให้นักข่าวเลยส่งทีเดียวเลยครับ เพราะพี่เดมีกลุ่มนักข่าวอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องถ้ามันดังก็มีประโยชน์เพราะฉะนั้น ใครที่คิดจะเอาทัวร์มาลงเลยสงสารพี่เดนะอย่างน้อยๆเก็บพี่เดไว้คนนึงอาจจะเป็นคนปากไม่ดีปากหมานะครับแต่ยังมีประโยชน์กับประชาชนนะครับใครเดือดร้อนอะไรก็ส่งข้อมูลมาพี่เดส่งนักข่าวทุกช่องเลยครับอย่างเมื่อเช้านี่ตื่นเช้าก็มาคุยกับบกข่าวเช้าของอมรินทร์ทีวีก็ได้ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน นะเพราะฉะนั้นข้อดีของพี่เดก็มีอาจจะเห็นต่างกับพี่น้องประชาชนบ้างก็ให้อภัยพี่เดนะพี่เดแก่แล้ว นะครับแต่พี่เดถ้าปากไม่ดีติดคุกถ้าติดคุกมาออกมาพี่เดก็มาจัดรายการต่อเพราะฉะนั้น นะพี่เดยังมีประโยชน์นะมีอะไรที่คุณเดือดร้อนก็ส่งมาส่งมาก็ส่งให้นักข่าวต่อไปเขาก็ไปเล่นข่าวไปติดตามความคืบหน้าอะไรต่างๆคดีความอะไรต่างนะครับนะครับเอาละครับยังไงไงขอให้รักพี่เดเยอะๆช่วยกันตัดคลิปแชร์คลิปว่าและช่วยกันประชาสัมพันธ์หน่อยว่าพี่เดยังมีข้อดีเยอะ นะครับอย่าด่าพี่เดเยอะเดี๋ยวพี่เด เสียใจไปกระโดดแม่น้ำตายซะก่อนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่น่ากลัวที่สุดคือคนใกล้ตัวเรา คนที่ไม่สนิทสนมกับเราเนี่ยก็ไม่สามารถจะหลอกเราได้เพราะเราไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังคนใกล้ตัวญาติพี่น้อง นะครับญาติพี่น้องแล้วก็อะไรนะครับเพื่อนฝูงต่างๆเนี่ยนะครับต้องระมัดระวัง นะครับ นะนะนะครับอย่าหลงเชื่อพวกญาติพี่น้องหรือคนใกล้ตัวนะ เนี่ยคดีความหลายคดีที่ผมทำมาเนี่ย คนที่หลอกลวงไปก็คือคนที่เป็นคนใกล้ตัวของเราครับเชื่อพี่เดครับ นะเพราะว่าอ่า อ่าผมก็ได้มีโอกาสได้ได้ทำหลายคดีนะก็เลยเลยฝาก ฝากทุกคน ว่า อืม เออ ต้องต้องต้องระระมัดระวังนะครับเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะ นะเพื่อนฝูงเนี่ยตัวดีเลยนะครับทางที่ดีก็ไม่ต้องคบเยอะเพื่อนฝูง นะครับเอาแต่พอสมควร อย่างของผมเนี่ยผมก็คบคนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่ค่อยยุ่งงานเลี้ยงงานอะไรก็ไม่ค่อยได้ไป ส่วนใหญ่ก็นั่งกินไวน์อยู่ที่บ้านหลังเลิกงานนะครับเวลาทำงานไม่ได้กินไวน์นะครับ นะครับเวลาเวลาทำงานนี่ต้องทำมาหากินหาหาเงิน สอนหนังสือบ้างอะไรบ้างนะครับนะครับอาชีพผมนะฮะ บางคนบอกว่าผมเป็นคนขี้เมากินเหล้าทั้งวันทั้งคืนไม่จริงหรอกครับ อย่างเนี้ยตื่นมาตีสี่ผมตื่นมาแล้วอ่านหนังสืออ่านสำนวนเดี๋ยวผมต้องไปศาล รับจ้างเขามาว่าความก็ต้องมีสติสัมปชัญญะไม่ใช่กินเหล้าเมายาทั้งวันทั้งคืนอะไรไม่มีฮะ ตกเย็นก็นั่งกินไวน์ก็ก็ส่วนใหญ่ก็วันละ สองแก้ว นะครับนิดเดียวนะฮะไม่ถึงครึ่งขวดนะฮะก็กินไวน์นะฮะก็มีมีไวน์ให้กินทุกวันน่ะ คนที่รักพี่เดก็เอาให้มาให้พี่เดกินนะฮะนะครับ เราก็มีอะไรตรงไปตรงมาไม่มีอะไรไม่มีประวัติเสื่อมเสียอะไรนะฮะนะครับ ก็ นะครับเช้านี้ก็มีเวลาสั้นๆก็จะมา ให้ข้อคิดกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าการใช้ชีวิต นะครับอย่ามีความโลภ นะครับอย่ามีความโลภถ้าเรามีความโลภแล้วเนี่ย เราก็อาจจะต้องไปอยู่ในคุก นะครับช่วงนี้ก็มีข่าวดราม่าเยอะเริ่มตั้งแต่คดีดิไอคอน นะครับดิไอคอนนี่เป็นตัวอย่างของความโลภเป็นข่าวดังนะฮะ มีดาราดังๆเข้าไปอยู่ในคุก มีทั้งพระเอกนางเอกพิธีกรดังๆประเภทพิธีกรระดับประเทศไทยนางเอกระดับประเทศไทยต้องเข้าไปอยู่ในคุกเพราะอะไรเพราะความโลภ อยากรวยเร็วอยากใช้ชีวิตหรูหรา สุดท้ายก็ต้องติดคุกติดตาราง นะครับนะเราก็คงไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเอ่ยนามเขานะครับ นะเพราะว่าเขาเข้าคุกเข้าตารางไปแล้วส่วนผิดหรือถูกก็รอศาลตัดสินนะ นะครับก็คือตกเป็นผู้ต้องหาไปนะครับ นะทุกคดีที่ถูกกล่าวหาเขาเรียกว่าผู้ถูกกล่าวหา นะครับนะไม่นะยังไม่ใช่คนที่ทำผิดนะครับ เดี๋ยวเปิดตัวบทกฎหมายให้ฟังนะครับพี่น้องประชาชนจะได้มาเรียนรู้กฎหมายกับพี่เด นะติดตามรายการพี่เดแล้วต้องได้ประโยชน์ครับนะครับ นะครับนี่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะ มาตราสองวงเล็บสองผู้ต้องหาหมายถึงบุคคลผู้ถูกหาว่าได้กระทำความผิดแต่ยังไม่ได้ถูกฟ้องนะครับเขาแค่โดนกล่าวหานะครับ นะดาราพิธีกรคดีดิไอคอนก็โดนกล่าวหาเป็นผู้ต้องหาแต่ยังไม่ใช่ผู้กระทำความผิดเข้าใจนะฮะนะครับเดี๋ยวไปดูรัฐธรรมนูญนะ รัฐธรรมนูญให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะเรามีอยู่มาตราผมจำไม่ได้นะฮะ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับนะเขียนไว้ชัดว่าอืมนะฮะในคดีอาญาให้สันนิษฐาน ไว้ก่อนว่า ผู้ถูกกล่าวหาเป็นผู้บริสุทธิ์ จนกว่าจะมีการพิสูจน์หลักฐานและค้นหาความจริงและนะครับนะครับแล้วศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุด ดังนั้นทุกคดีที่โดนกล่าวหาก็คือทุกคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แต่เป็นผู้ต้องหา